เอามึงรูดซิปลงทำไมอ่ะ
มันรูดให้กูเรียบร้อยแล้ว
ขอโทษนะเพื่อน
ใจเย็นๆหน่อยเพื่อนเอ้ยตั้งสติหน่อย
นึกว่าใครยอมโมโหจนขาดสติ แต่ก็จริงที่เพื่อนบอก เรามากันแค่3 คน ถ้าหากว่า เข้าไปในพม่าเหนือ คงไม่มีชีวิตรอดออกมาและคงไม่มีโอกาสได้แก้แค้นให้กับชาวพม่าใต้
ใจเย็นๆแล้วมึงวิ่งมาเนี่ยกูก็ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยเนี่ยดีนะเป็นคนตาย
หิวข้าวเนี่ย
ขอโทษนะเพื่อนตอนแรกฉันก็ตั้งใจว่าจะให้เพื่อนได้กินข้าวกินปลาให้เรียบร้อย แต่ไม่คิด ว่าจะต้องมาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้
ไม่ได้กินข้าวกินปลาก็ยังดี
องค์หญิงเพคะ
ไม่ได้กินอะไร
กินอะไรเลย
องค์หญิงเพคะใกล้
เลย
เฮ้ยมีคนมาเว้ย
ถึงแล้วนะเพคะองค์หญิง
อีกนานไหมจ๊ะพี่
อีกไม่ไกลเพคะองค์หญิงอยู่ข้างหน้าเองเพคะ
งั้นรีบไปเถอะนะจ๊ะ
แม่นางนี่เขาพาหมามาเดินเล่นนะ กูเพิ่งเคยเห็นหมาเขียว
หมาที่ไหนล่ะงูเขียวหางไหม
ใช่เหรอวะ
น่าแปลกนะ
เฮ้ย
ดูจากการแต่งกายของผู้หญิงทั้ง3 คน
กูเห็นข้าวแล้วหิวเลย
น่าจะไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนเลยเพื่อน
เขาจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเรื่องเขาเหอะ
มีกับข้าวมีดอกไม้ธูปเทียน
ทำไม
ก็ใช่
เรื่องเขาแล้วยังไง
ก็เรื่องของเขาสิกูเนี่ยหิวข้าวเนี่ยตอนเนี้ยแล้วมึงเห็นไหมเขาถือข้าวมา
เฮ้ยเห็นฮอทดอกด้วยอยากกินฮอทดอก
นั่นเนี่ยว่าเราสามคนเนี่ยตามไปดักปล้นข้าวกินเถอะ
หิวขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
มา
หิวดิ
มากเลยเนี่ยมึงวิ่งมาได้ไง
กลับไปกินบ้านได้ไหม
ไม่ทันแล้ววิ่งมากี่โลนะเนี่ย
วิ่งกลับไปกลับมาก็400-500 โลแล้ว
เราวิ่งกันขนาดนั้นเลยเหรอ
เรานักวิ่งมาราธอนยิ่งกว่าพี่ตูน
ผู้หญิง3 คนนั้นถ้าคิดไม่ผิด กำลังเดินทางไปที่วัดตรงหลังวังนี้แน่ๆถ้าเพื่อนอยากกินข้าว
อ๋อ
มานี่เธอตามมาเลยนึกอะไรดีๆออกแล้ว
อะไรวะ
ถ้าอยากกินข้าวก็ตามมา
ได้กินแน่นะเอาไปเว้ยไปแล้วเว้ยไปเว้ย
ได้กินแน่นอน
และแล้วทั้งสามก็ติดตามไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ ชมการแสดงไปเรื่อยๆครับจากท้องเรื่องรักผิดตำรา
ถึงยัง
ถึงแล้วปากแตงโม
ใช่ที่ไหนล่ะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แล้วมึงจะพากูเดินเข้าไปทำไมเนี่ย
เออ
มึงวนๆก็ถึงอยู่แล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละเดินเข้าถึงนั่งอยู่เดี๋ยวเขาก็ทักแบบ
อ๋อ งั้นวนดีกว่า
ขยันเล่นหน่อย
ใช่
นี่แหละคือวัดที่ผู้หญิงทั้ง3 คนนั้นกำลังเดินทางมาที่นี่
โอ้วัดเก่า
ถ้าคิดไม่ผิดนะ พระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยแสดงว่านางกำลังจะมาขอพรแน่ๆเดี๋ยวเราทำตามแผนเลยที่คิดเอาไว้เดี๋ยวเราย้ายพระองค์นี้เนี่ยไป
สาธุ
ซ่อนๆไว้ข้างหลังตรงนู้นก่อน
เดี๋ยวย้ายพระก่อน
ไปตั้งซ่อนไว้นะ
ไม่ต้องช่วยกูเอง
เฮ้ยสองคนเถอะ
ไหว
ไหวแน่เหรอ เฮ้ย โอ้โหมึงยกเป็นเข่งเลยอะ
มีฐาน
รอวิฐาน
จับ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดูมันยกอย่างนั้น ด้วย มึงทิ้งทำไมอ่ะ
พระร่วง พระร่วง
ผมไม่ได้ให้ยกองค์นั้น
องค์ไหน
ให้ยกองค์นี้
เขาย้ายองค์เล็ก
องค์เล็กนี่
หมายนี่มันเนนมะเนี่ยไม่ใช่พระเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีพระแล้วถ้าเขามาเจอแล้วไม่เห็นเขาต้องแปลกใจแน่ๆเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างพระขึ้นมาใหม่และทำทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิม
อ้าว สร้างพระขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวจัดการเองอยู่ตรงนี้คอยดูต้นทางก่อนเดี๋ยวมา
นะ ก็ดีสร้างพระขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
เออ
คุณแม่เขายังรวมใจกันสร้างโบสถ์เลย
น่ะ
เหมือนพี่คนนั้นเขาฝากกูมา 2,000 ยังอยู่
เฮ้ยมึงกัดฟันทำไม
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยพูด ดีคนเราอ่ะก็ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารกันไปชีวิตจะได้ดีมีความสุข
ใช่
นั่นแหละแต่พูดถึงเรื่องพระนี่กูมีเรื่องเล่าเว้ย
เรื่องเล่า
เรื่องเล่า
เกี่ยวกับพระ
เรื่องเล่าเกี่ยวกับพระดิ พระวัดบ้านกูวัดหนองไก่เห่านะ พระต่อยกัน
ต่อยกันทำไม
เรื่องจริงพระต่อยกัน
เขาต่อยกัน
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย พลังแกเป็นพระบวชใหม่
อืม
ทีนี้หลวงพ่อแกก็บอกว่าพลังเนี่ยเป็นพระบวชใหม่ใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
ยังไม่รู้หนังสือ
อืม
ก็เลยต้องส่งไปอยู่กับพระผู้ใหญ่พระอาวุโส
อ๋องด
เขาก็เลยส่งไปอยู่กับหลวงพี่หงวน
อ๋อหวน
ไปอยู่กับหลวงพี่หงวน
อืม
หลวงพี่ลังพระบวชใหม่ไปอยู่กับหลวงพี่หงวนหลวงพี่หงวนแกก็ถามหลวงพี่ลังเลย
ว่า
หลวงพี่ลังเนี่ยสำคัญที่สุดเวลาบิณฑบาตเนี่ยโยมเขาใส่ข้าวเนี่ยต้องให้ศีลให้พรหลวงพี่ลังให้ได้ยัง
เอออันนี้สำคัญ
หลวง พี่ลังบอกยังไม่ได้งั้นหลวงพี่หงวนบอกงั้นเดินตามผม
เออ
เดินตามผมไปก่อนแล้วก็จำแล้วกัน
คอยดู
พอตกเช้าปุ๊บพระก็ออกบิณฑบาตกัน
อืม
ฮะ มัน
พระกำลังบิณฑบาต
ไม่ใช่
เอารางวัลนะครับ
รางวัลแป๊บนึง ขอบคุณครับมองไม่ค่อยเห็นครับขอโทษครับ เต่าด้วยเต่าด้วย เต่าด้วย
ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผมไม่เป็นไรครับขอบคุณครับอันนี้ไม่ได้ฝากสร้างโบสถ์ใช่ไหม จะได้สบายใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่สบายใจ
มีข้อกังขาทำไม
กูถามดู ครับผม
แต่เขาก็ไม่ให้
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
อ๋อราชบุรีจ้ะ
เอาทางโน้นอีกครับ
นะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับขอโทษ
เฮ้ย ไอ้เบล นั่นลุงป๊อกนั่นลุงป๊อก
ฮะ ต่อยเลยกูอ่ะ
ฝากด้วยทีนึง
เดี๋ยว หลวงพี่ลังพระบวชใหม่
คือเขาให้เดินตามและคอยทำตามเขาคอยจำ
คอยทำ คอยจำทีนี้หลวงพี่หงวนแกก็เดินนำหน้า
เอ อ
พอโยมใส่ข้าวเสร็จปุ๊บหลวงพี่หงวนแกก็ให้พรเลย
ไม่ว่า
อายุวันโนสุขังพระลัง
อ๋อ
พลังอยู่ท้ายแงะมองหน้า หลวงพี่หงวนเรียกใหม่วะเนี่ย
แสดงว่าจะจำป่ะ
ก็เดินไปอีกหลังหนึ่งโยมใส่ข้าวอีกหลวงพี่หงวนให้พร
เออ อืม
อายุวันโนสุขังพระลัง
อ่า
หลวงพี่ลังเรื่องแงะมองแก
นะ
ขยันเรียกจังเลยเหมือนกวนกันนะ
อ้าว
นั่นแหละพอผ่านไป3 วันหลวงพี่หงวนแกไม่สบาย
อืม
หลวงพี่ลังแกก็บอกหลวงพี่เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพี่หงวนไม่ต้องนำ
อืม
เดี๋ยวผมนำเองคอยเดินตามผม
พอจำได้แล้วเนี่ย
ได้โอกาสแก้แค้นแล้วอ่ะ
เออ
พอโยมใส่ข้าวเสร็จหลวงพี่ลังให้พรเลย
ให้ว่า
อายุวันโนสุขังพงวน ผายต่อยกันลืม พงวน
ต่อยกันง่วนเลยมั้งน่ะ
ต่อยกับพงวนนะมึงดูดิน่ะ
จีวรบินเลยงี้
แย่เลย
แต่ว่าก็เขาไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะพระลังอะไรเนี่ย
ข้าพระบวชใหม่จะไปรู้อะไรเรา
พระบวชใหม่นี่ปัญหาเยอะเนาะ
ทำไมแซวมึงรู้
อ้าวมีพูดกันทุกคนเนี่ยบางคนเขาไม่รู้กฎกติกาไอ้กฎ ทำอะไรอย่างเงี้ย นี่ทีนี้ บางคนเนี่ยพ่อแม่ให้บวชก็บวชตามที่พ่อแม่บวชให้บวชไงให้แกสบายใจ
ไม่ได้ ตั้งใจว่างั้น
ไม่ได้ตั้งใจบวชทีนี้คนมีพระอยู่องค์หนึ่งเนี่ยนะเราไม่บอกชื่อวัดก็แล้วกัน ตอนนี้เขาโดนยุบวัดไปแล้ว
โดนยุบวัดไปแล้ว
ก็เป็นเพราะเหตุการณ์นี้เลยล่ะ
เหตุการณ์ยังไงเรา
ก็พระองค์นี้เขาเป็นพระบวชใหม่ไง
อ๋อ
เขาเป็นพระบวชใหม่เขาก็นั่งอยู่หน้ากุฏิเดิมทีแล้วเนี่ยแกเป็นคนเจ้าชู้
โอ้คนเจ้าชู้
แกไปนั่งอยู่หน้ากุฏิพอดีว่าแม่ค้าขายขนมถ้วยนะแกเดินผ่านหน้ากุฏิ
เดินผ่านหน้ากุฏิ
เดินผ่านหน้ากุฏิพระองค์นี้แกเจ้าชู้ใช่ไหมเล่าแกก็แซวเลยแหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแย่เชียวนะ
ไม่แซวอย่างนั้นได้ไง
แล้วไอ้แม่ค้าก็งงไอ้ใครแซววะอ๋อพระนี่เอง
พระ
มาพูดจาอย่างนี้ได้ยังไงดีไม่ด่าเขาเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ยังปากเขาไว้ผ่านไปวันหนึ่งพอวันที่สองมาอีกเจออีกแล้ว
เจออีก
พระองค์นี้แซวอีกแล้วแหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
น่าเกลียด
จะอ้าปากด่าเกรงใจพระเหลือง ก็เก็บเอาไว้ในใจพอวันที่สามเท่านั้นเนี่ยแม่ค้าองค์นี้คนนี้มาอีกแล้ว พระองค์นี้เห็นแซวอีกแล้วแหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
โอ้
คราวนี้แม่ค้าทนไม่ไหวแล้วเว้ย ตะบะแตกแล้วเนี่ย
ทำไง
ทิ้งหาบนมถ้วยเลยโครมเลิกผ้าถุงเลยนี่หน้าแตกมันแย่
เฮ้ย
พระน้อยหน้าที่ไหนเล่าเลิกจีวรเลยนี่ไม้แคระขนมถ้วย
ยังไง เว้ยน่าเกลียด มีด้วยเหรอ
ไม่เป็นเรื่องเล่า
เฮ้ยเขาว่าพระไม่ใส่กางเกงในจริงปะ
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อวันซืนตะกูอย่าว่าแต่พระเลยแต่ป๊อกก็ไม่ใส่
<laughs> รู้ได้ไง
เขาขี้แล้วกางเกง
ไอ้เดี๋ยวกูโตแล้วนะกูอายเขาเนี่ย เรื่องหลายปีแล้วมึงอย่ามาเล่าเลยอายเขา ยอดพระป่านะครับที่พี่น้องได้ร่วมกันทำบุญสร้างโบสถ์ 12,550 บาทครับพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ครับ
ครับผม แล้วก็ปรบมือให้พี่คนที่ฝากมาสร้างโบสถ์ด้วยนะครับผม ไปแล้ว
อันนี้คือให้ทำอะไรเนี่ย
นี่จัง
ผมเลยอ่ะจีวร
อ๋อผมจีวร
อ่ะก็เรากำลังจะสร้างพระรูปใหม่ใช่ไหมล่ะแล้วก็เดี๋ยวมานั่งตรงนี้พอ
เอานี่กูเป็นพระเหรอเนี่ย
สมมติ
เอานี่ถอด
เขาเอากับข้าวอะไรมาถวายแล้วกลับไปเราจะได้
แป้งไง
ฉันได้เลยกินได้เลย
อ๋อ ฉัน ผมเป็นปะเนี่ย
เป็น
บวชนานนะดิ
บวชตั้ง4 เดือน
บวช4 เดือนเข่งไหมเล่า
แม่งดิผู้หญิงมาไม่เคยมองหน้า
ผู้หญิงมาหาไม่มองหน้าเลยแล้วมึงมองอะไรอะ
มองนม
นมอะไร
นมที่เขามาถวาย
ใช่ป่ะ
ใจฮะ โอเค มึงห่มง่ายนะ
มันไม่ได้เหมือนจีวรนี่หว่ามึงจะเอาจีวรมาเล่นไหมล่ะ
มันก็
ฮะเอาไหม
เนี่ยหัวเราะเหมือนรู้ เล่นไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดนฟ้องอีก
แล้วนี่สีนี้จะรู้
เอาพระหลงพระเหลืองมาเล่นอีกเดี๋ยวก็โดนอีก
โดนฟ้องแล้วมึงคิดว่าสีนี้จะรอดไหม
ทำไมละสีนี่เหมือนพระอะไรอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวเขาหาว่ากูล้อเลียนพระพม่า
น่ะ พระพม่าเขาไม่ถือ
ไม่ถือนะ
เออ
ดีๆก็ได้พระไม่ดื้อหรอก
เดี๋ยวก่อนรีบไปไหน
พระปลอมพระปลอม
รีบไปไหน
ลืม
นี่อะไรเนี่ย
อัน
เจดีย์เลย
เกศพระ
ฮะ
เกศพระ
เกศพระ
อืม
เหมือนดินพ่อขังหมูเลย
ไม่ใช่
โอ้มันไม่อยู่ได้เนี่ย
อันนี้เจ้าอาวาสไงเกศยาว
โอ้ ยาว
เดี๋ยว เอาเชือกไปเดี๋ยวต้อง
มันงนเงินนะ
ไม่เป็นไร
โอ้ย ทำอะไร
นอนกัน
อ๋อจะสร้างพระนอนหรืออะไร
น่าจะเย็นอยู่หลับตาอยู่
เห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วอยากกินเราเก่าอ่ะ
<laughs> เกาเหลา
มึงไปเรียกผิด
อยากกินก๋วยเตี๋ยวตู่เหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวหมู
เตี๋ยว
พอๆกับโมกจูกูเลย
โจ๊กหมู
อันนี้ทำอะไร
อันนี้ทำให้พระเก่าๆ
อ๋อมีแป้งโรยเหมือนมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่ะไม่เห็นองค์นั้นเหรอฝุ่นเต็มเลย เออ
แป้งเย็นด้วย
เย็นนิดนึง
มึงบอกมันที่มันโรยยันตากูเลยเนี่ย
เฮ้ยซื้อมาเช้าเย็นได้ไงวะ
เฮ้ย
ได้ละเก่ายังเก่ายัง
น่าจะเก่าแล้วล่ะ
ได้แล้วนะ
พอมันไม่อยู่แล้ว
น่านับถือยิ่งนัก
<laughs>
มันไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่อ่ะ
ลาออกเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่หัวเนี่ยไม่อยู่
<laughs> ไอ้นี่ก็ไม่อยู่
อ๋อ
แต่กูอ่ะอยู่ยันตาย ไล่ก็ไม่ไปด้วยหน้าด้านกูอ่ะ
ทำไม่เรียบร้อยเดี๋ยวผู้หญิงเข้ามาก็
<laughs>
เออ นิ่ง
บักทุ่มทู
คงจะมีคนสการะนะ แม่เกตน่านับถือจริงๆเชียว
แสดงว่าพระองค์นี้ชอบฉันส้มตำ
มึงรู้ได้ไง
เพราะว่าพกสากไว้ด้วย
หายเกตกู
เอออยู่เฉยอยู่เฉยเอ๊ะ อ๋อเอ็นเอ็มพิซซ่าเนี่ย อยู่เฉย
หิวจริงๆนะเนี่ย
อ่ะงั้นมึงกินนี่ก่อน เอามาเขาจะมาแล้วเสียงเท้ามาแล้ว
อยากกินถอยหอด
องค์หญิงเพคะใกล้ถึงแล้วนะเพคะ
มาแล้ว
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
แล้วมึงจะล่ามกูทำไม
เดี๋ยวพระหนีเที่ยว
มาเร็วไปเร็ว ถึงแล้วเนี่ย
อุ้ยของกินเยอะเลยเพื่อน
ใช่ใช่ที่นี่แหละศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ จริงสิเห็นเก่าๆอย่างเงี้ยนะโอ้โหโคตรขลังเลย
ขังตรงไหนวะ
เดี๋ยว
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่าโม้นะ
ไม่โม้หรอกเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์ทางให้องค์หญิงก่อน
ไปก่อนไปก่อนเลย
โอ้
เดินยังไงให้มันหกอย่างนั้นวะน่ะ
อาจจะไม่ได้แดกดีใช่มั้งเรา
เลอะหมดแล้ว
ตายแล้ว ไข่เหลือแค่นี้เองว่ะ
ว้ายตายแล้วทำไงเนี่ย
ตายแล้วอุ้ยฝุ่นเยอะด้วยอ่ะ พกเช็ดชู่มาไหมวะ
ไม่ได้เอามาจะเอามาทำไมล่ะ
ตายแล้ว ไม่ออกว่ะ
แล้วทำไงล่ะมันจะหวานยังไงวะน่ะ
โอ้แม่งปอกเปลือกให้ด้วย
ไม่ช้ำเลย
อยากกินน่ะ
เห็นไหม
โอ้โห
ไม่ออกว่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
นั่นสิ
ฝุ่นเต็มเลย
จะอ้วกทำไมล่ะ
ทำไม
เนี่ยเดินมาตั้งไกลกูก็กินเนื้อหมดแล้วเหลือแต่เม็ดแค่นี้แหละ
ว้ายทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะอันนั้นอะไรนะมะม่วงใช่ไหมนะ
มะม่วงมะม่วงเหลือแต่หัว
ตายแล้ว
แล้วฝุ่นเต็มเลย ทำไงวะเนี่ย ไม่ออกอีกแยะ
เฮ้ยเมื่อวานตัดเกตออกก่อน
ตัดทำไม
ไขมะม่วงยังมิดเลยอ่ะ มันเล่นของกูเข้า
บ้าแล้ว นี่อาหาร
เสียดายเมื่อคืนไม่ได้นอนค้างอยู่เนี่ย
แค่เนี้ยก็เสร็จแล้วก็ ถวายได้แล้ว
สะอาด
เป็นแค่พระพุทธรูปอ่ะเขาไม่กินจริงหรอกใช่ไหม
เสียงดัง
เป็นอะไร หลวงพ่อเจ้าค่ะ เป็นอะไรเป็นอะไร ขอโทษนะเจ้าค่ะ ยังไม่ได้ถวายเจ้าค่ะ เอาคืนมาให้หมดเลยเจ้าค่ะ
ไม่เหลือเศษให้กูเลยนะ
ยังไม่ได้ถวายเลยอ่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
นี่ดูสิ มากันเนี่ยนะ ฝุ่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยไม่เคยช่วยทำความสะอาดเลยอ่ะ
กินแล้ว
เฮ้ยมึงพกไม้กวาดมาไหมไม้กวาดอ่ะ
เฮ้ยกูมาไหว้พระพระเจ้าไม้กวาดมาทำไมล่ะ
ตายแล้วถ้าเกิดองค์หญิงมาแล้วมันไม่สะอาดจะทำยังไงอ่ะ
ถ้างั้นก็ต้องหาผ้าเช็ดแล้วล่ะฝุ่นเฟินเต็มไปหมดเลย
เหรอ
เอาผ้าอะไรก็ได้เช็ดไปก่อน
เอาผ้าเช็ดเหรอ
ผ้าอะไรมันก็เช็ดไปก่อน
ไม่นะ ต้องไม่เป็นอย่างที่กูคิดแน่ ถ้าทางจะใช่ทำไมอย่างนี้
วะ
อุ้ย
ว่าไง
มึงช่วยกูดูนี่ตรงไหนยังไม่สะอาดอีกอ่ะ
ให้กูไปดูอ่ะ
เร็วเข้าเดี๋ยวองค์
ทำอะไรก็ต้องพึ่งกูตลอดเลยเดี๋ยวกูดูให้แป๊บแป๊บแป๊บ อ้าว อ้าวตลาดแบบที่หน้าน่ะ
ที่หน้าเหรอ
น่ะฝุ่นเต็มเลยน่ะ
อุ้ยตายแล้วเอาแป้งมาเทกันมาขอหวยขูดๆแล้วก็ไม่ปาดออกตายแล้วทำความสะอาดก่อน ขอโทษนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ แค่นี้ก็สะอาดแล้ว แค่นี้เองค่ะ
ขึ้นก่อนญาติโยมกำลังมา
ไหนมีอะไรจะขอไหม
ใครเอาขี้มาเฟี้ยง
อยากขออยู่เหมือนกันเห็นบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมน่ะ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ
เดี๋ยวกูขอมั่งละกันอยากได้มานานแล้วเนี่ยกูโสดมาตลอดปีเลยเนี่ยกูไม่มีผัวสักคนเลย
โอ้ยขอเลยเรื่องผัวเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ได้ใช่ไหม
ได้
โอ้โอ้ดีเลยกูก็อยากมีผัวพอดีเลยอ่ะ กระโปรงเกะกะหมดเลย สาธุ หลวงพ่อเจ้า ค่ะอุ้ยวันนี้เนี่ยนะเจ้าค่ะลูกช้างเนี่ยจะมาขอเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ขอถ้าเกิดลูกช้างมีผัวสัก100 กว่าคนลูกช้างจะมาแก้ผ้าลำนะเจ้าค่ะสาธุ
เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
จัดจีวร นั่งไม่ได้
มีผัวแน่ใช่ไหม
มีแน่มี
ดีดีดีว่ะอยากมีผัวก็ดีเลย
เร็วเข้าเร็วเข้ารีบปากเข้า
อ้าว
อะไรอีกอะ
กระถางธูปมันอยู่ไหนวะ
ฮะ
กระถางธูปกูจะปักธูป
มึงลองดูข้างบนนี้
ข้างบนเนี่ย
ข้างบนเนี้ยเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ยมีบ้านมีว่ะมัน
ฝั่งนี้นี่นี่ฝั่ง
ไหนไหนไหน
ฝั่งนี้
โอ้เดี๋ยว โอ้ยไม่มีฝั่งนู้นปะวะ
มีไหมล่ะ
ดูแป๊บดูแป๊บ
ตรงกลางอะตรงกลางอะ
ไหนกลางไหน
ข้างบนตรงกลางข้างบนตรงกลาง
แหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแย่ชนะ
มีไหม
ไม่มี
มึงลองหาข้างล่างที่ข้างล่างนั่น
โอ๊ยมันไม่มีนั่นน่ะปักตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ปากตรงไหนก็ปักไปเถอะไป
ไม่เป็นไรเนาะ อ๋อได้แล้ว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  ขอโทษนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ ที่เหมาะพอดีเลย
หวานดึงเสี้ยนออกให้กูหน่อย
ลืมไปอะไรอย่างเดียวไม่ได้นะ
ต้องทำอะไรอีก
ต้องแปะทอง
แปะทอง
แต่ว่าแปะทองของกูจะมีจังหวะนะเว้ย
มีจังหวะอะไรวะ
อย่ามึงดูอย่ามึงดู แต่เด้งแต่เด้งปอกเต็งแต่เด้งแต่เด้งปอก แต่เด้งแต่เด้งปอกเต็งแต่เด้งแต่เด้งปอก แต่เด้งแต่เด้งปอกเต็งแต่เด้งแต่เด้ง
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร เป็นไร เฮ้ยมันเป็นอะไรอะเจอแล้วเจออะไร
ไม่แค่หนมถ้วย
เฮ้ยอันเล็กแค่นั้นเนี่ยนะ
เฮ้ยทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ยอันเล็กเท่านี้เนี่ยนะ
ว้ายนิ้วมึงมันใหญ่ไปนี่นิ้วกูนี่
ตายแล้วใครไปกินทิ้งตรงนั้นวะนะ
นี่ทำไมเล็กจังล่ะ
ไม้แค่หนมถ้วยหรือว่าไม้จิ้มฟันวะ
มึงก็พูดไปบ้าบอ
ฉอนล้อฉอนล้อนี่ไอ้สัตว์
เฮ้ย ด่าอะไรอ่ะ
อึดอัด
อ๋อ
พูดกับใครก็ไม่ได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยมันมืดเร็วจังวะ
เฮ้ยไฟดับเหรอ
เออเย็นดีวะ
นัดดูไฟหน่อย
ไฟดับ เนี่ย
เดี๋ยว
ออกแขกใหม่ดิออกแขกใหม่
ออกแขกใหม่ยังไง
ออกแขกใหม่ลิเกระยำตำช้า
โอ้ย ที่ไหนลิเกระยำตำช้าอะไรของมึงเนี่ย
นี่เดี๋ยวฉันขอแก้บนก่อน
อ๋อยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังฉันขอว่าถ้าเกิดฉันถูกหวยฉันจะมาแก้บน ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่หนมเปี๊ยะนะ
อ้าวไม่ใช่หนมเปี๊ยะหรอแล้วมันคืออะไรอ่ะ
โมจิโมจิ
นี่ไง
โมจิ
ประทัด ประทัดประทัด
หลวงพี่
โยมลากลับบ้านก่อนจ้ะ
โยม
เป็นไรมึงเป็นไรดิหลวงพ่อเปลี่ยนปางได้ว่ะ ศักดิ์สิทธิ์จริงเชียวสงสัยจะให้กูรีบจุดแน่เลยอ่ะ นิมนต์ก่อนเจ้าค่ะหลวงพ่อเดี๋ยวต้องจัดทีจัดทางใหม่
โอ้ยมึงจัดอย่างนั้นมันจะดีเหรอมันไม่งามเลยอ่ะ
มันดีต่อใจกูมาก
เหรอ ตายแล้วตาสวย โอ้ย ตรงนั้นเลยเหรอ
ตรงนี้แหละ
แม่ ทำเกตมาให้มันเล่นเลยเนาะ
นี่เลยตรงนี้เลย
เยอะไปมั้ง ช่วงนี้ปีชงนะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยดี
มึงจุดเป็นปะ
ไม่เอาอ่ะกูกลัว
มึงก็กลัวเหรอ
ไม่เอากูกลัว
กูก็กลัวว่ะแต่ไม่เป็นอะไรหรอกแค่พระพุทธรูปเฉย
ๆถ้างั้นก็จุดไปเถอะ จุดยังจุดยัง
โอ้ยเหี้ย กูนี่เสียวกว่ามึงอีก ไอ้คนจุดหรอ ลูกศิษย์ พากูไปศึกที่
จุดยังจุดยัง
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ โอ้โห ไข่ปิ้งจะไข่ปิ้ง
เรียบร้อย
ทีนี้มึงดังแน่
ดังแน่เดี๋ยวไปตามองค์หญิงก่อนองค์หญิงเพคะ
ว่าไงจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วเพคะองค์หญิง
กินข้าวดังจัง เคี้ยวดัง
ไม่ต้องแดกกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
รู้แล้วว่าคำว่าเพื่อนตายเป็นยังไงอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
ก็เพื่อนตายไงพวกมึงรอเก็บศพ ไปที่นี่หนี
หลบก่อน
เฮ้ยเขาไม่เห็นกู
สาธุ ข้าแต่องค์พระปฏิมากรผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าแพรสยา ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้พระองค์ จงช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เฮ้ย
อะไร รู้
ให้ออกไปจากตัวของข้าพเจ้า
น้องนุ่ง
ขอให้ชาวประชา จงอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และสิ่งที่สำคัญ ขอให้เสด็จพ่อทรงมีพลานามัยที่แข็งแรง
จุ๊บ
จากข้าพเจ้าแพรชยา พระราชธิดาของเสด็จพ่อมังสุรเดชสาธุ
เฮ้ย
ลูกสาวมังสุรเดชก็เหรอ
เป็นไงเพคะองค์หญิง สบายใจไหมเพคะ
เฮ้ย
เอาเลยครับเฮ้ย
ปล่อยหญิงนะ
พระองค์มือได้ไม่รอช้าเลยครับ